You won't go wrong.
Time goes by and I can't control.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้มานำเสนอเมนูจานเด็ด ลาบเป็ดสูตรโบราณค่ะ วัตถุดิบหลักๆของเราก็มีเป็ดสองตัวนะคะ แล้วก็มีต้นหอมผักชีใบมะกรูด มะนาวค่ะ เดี๋ยวเรานี่ก็เป็นเครื่องในนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มด้วยนะคะ ไปต้มเป็ดด้วยนะคะ ต้นหอมผักชีเดี๋ยวเรานำไปล้างนะคะ ล้างน้ำให้สะอาด เดี๋ยวเราก็จะเอามาซอยนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมต้มกันเลยค่ะ ตั้งน้ำเดือดแล้วเราก็ทุบข่าตะไคร้ลงไปก่อนนะคะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ให้เปื่อย แล้วเราก็มาต้มเครื่องใน เพื่อที่จะเอามาซอยเป็นชิ้นๆนะคะ เมนูวันนี้มีทั้งต้มทั้งลาบเลยนะคะ หลักๆก็เน้นลาบนะคะ เราไปซอยหอมซอยกระเทียม เพื่อที่จะเอามาเจียวกันค่ะกระเทียม ตะไคร้ซอยค่ะ ซอยค่ะ ใบมะกรูดซอย เรามาตั้งกระทะเจียวหอมกระเทียมกันเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆให้เหลืองนะคะ เหลืองสวยงามมากเลยค่ะ ทีนี้เราก็ไปคั่วข้าวคั่วนะคะ เราคั่วเองนะคะ อันนี้เครื่องในตับนะคะ แล้วก็มีหนังนะคะ เรามาซอยเป็นชิ้นๆค่ะ เป็ดที่เราสับเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาเริ่มรวนให้สุกนะคะเสร็จแล้วเราก็นำเครื่องในมาคั่วให้สุกนะคะ กับต้นหอมผักชี เพื่อที่จะให้หอมค่ะทีนี้เราเริ่มที่จะมาลงมือคนลาบกันเลยค่ะ ใส่พริกป่นลงไปเลยนะคะ ตามด้วยมะนาวค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะใส่ข้าวคั่วนะคะ พริกป่นอีกนิดหน่อย ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ เมนูง่ายๆแบบบ้านๆ เราทำทานเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's